อยากที่จะไปเรียนรู้เรื่องระบบ TikTok ที่จีน แต่ว่าไม่เป็นภาษาจีน ไม่มี connection ที่เข้าถึงกับคนจีน เพื่อที่จะมาเรียน TikTok ได้นะคะ สวัสดีค่ะ LJ Cherry Live Creator สอนไลฟ์สดสร้างรายได้จริงนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยติดตาม LJ Cherry อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมารีวิวค่ะว่า LJ Cherry นะคะไปเรียนที่เมืองจีนนะคะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการทำ TikTok ในประเทศจีนค่ะ ที่ประเทศจีนนะคะเขาจะเรียกว่า Douin นะที่ประเทศไทยเรียกว่า TikTok นั่นเองนะคะ เป็นแอปที่มีการนำส่งเหมือนกันทำงานเหมือนกันนะคะ แล้วที่ประเทศจีนนะคะ Douin เนี่ยล้ำหน้าประเทศไทยประมาณ 5 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่ประเทศจีนนะเขาวิเคราะห์มาแล้วนะเขา test ระบบมาแล้วนะคะ แล้วเขาก็ทำคอนเทนต์หลากหลายแนวมากกว่าประเทศไทย ซึ่ง LJ ก็เลยนำความรู้นี้นะมาสอนลูกศิษย์สำหรับการที่ไปเรียนที่เมืองจีนนะคะ LJ เริ่มต้นจากการที่ติดตามช่องของคุณจู้เก๋อเหล่าซื้อ เขาจะเน้นไปเรื่องของการสอน SME ผู้ประกอบการนะคะ ให้ออกมาทำคลิปวิดีโอสั้นใน Douin แล้วก็ออกมาไลฟ์สดเพื่อที่จะย้ายนะคะธุรกิจจากออฟไลน์มาบนออนไลน์ เพราะว่าเมื่อปี 2019 นะคะโควิดมาที่ประเทศจีน คนไม่กล้าที่จะออกนอกบ้าน ไม่กล้าที่จะเดินห้าง แล้วก็ธุรกิจก็แย่ช่วง Douin บูมก็คือช่วงเวลานั้นเลยนะ 2019 คนอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำนะคะ เขาก็สร้างทีมกัน แล้วก็ทำ Douyin ทำคลิปทุกวัน แล้วไลฟ์สดทุกวันนะคะ เจ้าของกิจการเนี่ยก็เริ่มหันมานะคะ ใช้ Douyin ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยค่ะ Model Business ของเขานะคะ คือไลฟ์สดทุกวัน เขาไลฟ์สดแบบขยันมาก 7 โมงเช้าที่ประเทศไทยนะคะ ก็เริ่มไลฟ์สดแล้วคือลืมตาเปิด Douyin ก็เจอเหล่าซื้อคนนี้ ตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ไม่มีทีมเหมือนกันนะคะ พอระยะเวลาหนึ่งค่ะ ที่เขาสามารถ proof ตัวเขาเองได้ว่าคลิปวิดีโอสั้นที่เขาทำนะคะ มียอดขาย เขาก็เลยสร้างทีมมีคนมาร่วมลงทุนนะคะ เปิดบริษัทกับเขาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะจู้เก๋อเหล่าซื้อเนี่ยหน้าที่หลักของเขาก็คือออกมาพูดหน้ากล้องออกมาไลฟ์สดออกมาทำคลิปใน Douyin นะคะ คนที่จะเกิดต้องทำงานเป็นทีม สิ่งที่จะบอกก็คือใน TikTok นะคะ คนที่ยังไม่เริ่มต้นหรือว่ากำลังเริ่มต้นตอนนี้นะคะ ยังได้เปรียบอยู่ค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้มือถือเครื่องเดียวในการถ่ายทำคลิปก็สวยได้แล้วนะคะ จากการที่ LJ เข้าไปศึกษานะคะ กับทีมงานนี้ค่ะ เขาก็จะทำเป็นระบบเลยนะคะ ก็ไปเรียนคอร์สออนไลน์ เขาก็จะมีโค้ชพี่เลี้ยงคอยดูแลเราตลอดทั้ง 30 วันเลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลเราว่ามีคอร์สอื่นๆ คอร์สออนไลน์คือหลักหมื่นต้นๆ คอร์สเจอตัวประมาณ 3 วันนะคะ 3-4 วันเนี่ยก็คือประมาณ 20,000 นะคะ ไม่ได้แพงมากไม่ได้แรงมาก แต่ว่าคนเนี่ยที่เข้าไปเรียนกับเขานะคะ ในคอร์สเจอตัว 3-4 วันเนี่ยคือ 600 คน LJ เข้าไปเรียนกับเขามาแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะให้คู่มือแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วค่ะคอร์สเจอตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับ คอร์สออนไลน์ แต่ที่สำคัญค่ะ ในคอร์สนะคะที่เราเจอตัวเนี่ยเขาก็จะมาโปรโมทค่ะคอร์สอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคอร์ส bootcamp 4 คืน 5 วัน ซึ่งคอร์ส bootcamp เนี่ย ราคา 300,000 กว่าค่ะ ซึ่ง LJ ก็เลยนำเนื้อหาดีๆนะคะ ที่ได้เรียนรู้มาจากเขา แล้วก็ได้ตกผลึกจากตัวเอง ซึ่ง LJ ก็มี partner เป็นคนจีนด้วยนะคะ ที่ LJ ลงมือทำเองจริง มีทีมงานไลฟ์สดจริงนะคะ มา ส่งต่อถ่ายทอดให้กับทุกคนในช่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามข้อมูลดีๆ เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการปั้นช่องไลฟ์สดจริง ขายของจริง แบบประเทศจีนกันค่ะ แล้วติดตามในคลิปต่อไปนะคะ